อ่าจากหน้าไพ่นะ มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะ นี่ก็ครบสิบสองราศีนะ เด่นๆก็จะมีเป็นอ่า High Priestess วันจันทร์นะ The World วันเสาร์ The Sun วันอาทิตย์นะ แล้วก็ Emperor คือราศีเมษนะ อันนี้เป็นคนต่างชาตินะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าเป็น Emperor นะ จากหน้าไพ่นะ ก็ อันนี้นะก็คือเอ่อ Eight of Pentacles นะ เขายังเรียกว่ายังคิดที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นะ แต่ตอนนี้เหมือนมีเรื่องขัดแย้งกัน หรือรู้สึกว่ามีคู่แข่งอะไรเข้ามาหรือเปล่านะ ห้าไม้นะ เขารู้สึกว่านะตอนนี้ เอ่อแปดเหรียญกับห้าไม้นะ เหมือนเขาต้อง work ในความสัมพันธ์ หรือว่าในเรื่องของการงานการเงินก็แล้วแต่นะ ห้าไม้คือมีอุปสรรค มีความขัดแย้ง ถ้าเรื่องของการงานนะ ก็คือมีคู่แข่งนะ มาประมูลงาน มาแข่งงาน pitching กับคุณนะ แต่ว่าคุณจะเอ่อได้เป็น Queen เหรียญนะ อยู่ดีๆ ก็จะได้รับทรัพย์รับโชคไปนะ ก็เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินค่อนข้างดีนะ Ace of Pentacles นะ Ace of Pentacles คือจะได้เริ่มงานหรืออะไรที่มั่นคงใหม่ๆนะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะก็ถือว่าใช้ได้นะ แปดเหรียญคือมีงานประจำทำดีอยู่นะ แล้วก็เอ่อหนึ่งเหรียญก็ work อยู่นะ แต่ถ้าในความสัมพันธ์นะ แปดเหรียญมาลบหนึ่งเหรียญก็คือเป็นเจ็ดเหรียญนะ เขายังดูคุณอยู่นะ ยังไปต่อยังพัฒนาในความสัมพันธ์นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าหรือบุคคลที่มีค่าในชีวิตเขาอะที่ควรที่จะเก็บไว้ในชีวิตนะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณดูดูแพงดูแบบเหมือนไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่นะ แล้วก็เอ่อเป็นคนโสดด้วยหรือเปล่านะคุณ เพราะว่าหนึ่งเหรียญนะมาบวกแปดเหรียญได้เก้าเหรียญนะคือเป็นแนวสาวโสดนะ ก็เป็นอะไรที่ถ้าคนเก้าเหรียญคือค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วนะ ขาดหนึ่งเหรียญมาเติมเต็มถึงจะได้เป็นสิบเหรียญเป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนนะ แต่ว่าถ้าเป็นเก้าเหรียญนะแปดบวกหนึ่งเหรียญอย่างที่บอกนะเก้าเหรียญเนี่ยเป็นคนที่แบบเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ใดๆกับใครก็ได้นะ คือมีความสุขอาจจะเอ่อไม่มีความมุ้งมิ้งคิกขุในในหัวใจเท่านั้นเองเท่านั้นนะ แต่ว่าการเงินหรือว่าชีวิตก็ค่อนข้างลงตัวนะ แล้วก็ห้าไม้คือมีคู่แข่งนะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานหรือความสัมพันธ์นะสำหรับเขาหรือคุณก็ได้นะ ตอนนี้มีคู่แข่งเข้ามาเขาก็เริ่มคิดอยู่นะคะ สี่ไม้นะ มีความมั่นคงทางใจกันอยู่นะ มีอะไรที่มีความผูกพันกันเหมือนคู่ twin flame หรือคู่ชีวิต หรืออาจจะ เคยมีลิขิตที่ว่าเคยคู่กันในอดีตมาก่อนก็ได้นะ เคยแต่งงานแล้วก็ได้นะ หรือว่าเขามีคู่ครอง มีแฟน มีคนในครอบครัวเขาแล้วก็ได้นะ หรือคุณเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่เขารู้สึกผูกพันมั่นคงเป็นดั่งครอบครัวนะ เขาเป็นคนต่างชาติต่างแดนนะ The Sun นะ ก็เขาอาจจะอยู่แดนอาทิตย์อุทัยญี่ปุ่นหรือเปล่านะ หรือไม่ก็เขานะ คนนี้เขาก็ยังเอ่อเรียกว่าเห็นคุณเป็น The Sun ในใจนะ เป็นยังเป็นที่หนึ่งในใจเลยนะ เป็น inspiration นะ The Sun นี่คือน่ารักสดใสสว่างนะ แล้วก็ยังเป็น The World ด้วยนะ The World คือเป็นโลกทั้งใบนะ คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขเหมือนโลกทั้งใบนี้ตกไปเป็นของเขาหรือของคุณนั่นเองนะ แล้ว The Sun ก็ยังเป็นที่หนึ่งอีกนะ คือนานๆจะมาเจอทั้ง The Sun The World นะ อะไรมันจะอิ่มเอมเปรมสุขขนาดนี้นะ ก็เรียกว่าแล้วก็ชัดๆเลยนะ คือนอกจากนี้นะ เขาเป็นคนต่างชาตินะ มีอีโก้เย่อหยิ่งเป็นผู้บริหารนะ Emperor แล้วก็ The World ด้วยนะ ก็เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน อยู่ต่างแดนต่างถิ่นได้นะ ก็อันนี้เรียกว่าได้แนวเอเชียฝรั่งอะไรได้หมดเลยนะ ก็ไม่ใช่คนใกล้กันเลยนะ ห้าเหรียญนะ มีความเรียกว่าบางครั้งนะเขาก็รู้สึกเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยวอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมีความมั่นคงต่อกันแต่อาจจะด้วยระยะทางทำให้มีความเหงานะ ส่วนเจ็ดดาบนะ มีการแอบซ่อนปกปิดนะ แอบบางสิ่งไว้นะคะ เขาอาจจะนะด้วยความเย่อหยิ่งนะ มีอีโก้นะ ก็อาจจะเหมือนมีความขัดแย้งกับคุณในบางเรื่องก็ได้นะ แล้วเจ็ดดาบแอบซ่อนบางอย่างที่โกหกปกปิดซ่อนเลยไม่บอกคุณนะ ซึ่งตรงนี้นะไม่รู้ว่าเขาจะแอบมีบุคคลอื่นหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่ามันมีเอ่อสี่ถ้วยนะกับ High Priestess นะ ก็เรียกว่าอาจจะเป็นความเบื่อเซ็งตัวเองก็ได้นะ ที่เขายังคงเอ่อเบื่อที่ว่าอยู่ห่างไกลกันนะ แล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ High Priestess นะคะ มีความเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยวนะ ห้าเหรียญค่ะการเติมเต็มนะ เจ็ดดาบแอบซ่อนความเอ่อมีความขัดแย้งในตัวเอง ความว้าวุ่นจิตใจในตัวเอง แล้วก็ความที่นึกถึงการต้องไปแข่งแย่งแข่งขันนะ ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามของเขาหรือของคุณนะ ส่วนความเหงาตรงนี้นะ ห้าเหรียญนะ สิ่งที่เขาแอบซ่อนไว้ก็คือบางครั้งเขาก็เบื่อเหมือนกันนะ เบื่อที่ต้องเหงาเศร้าด้วยความห่างระยะทาง แอบคิดถึง แอบมีคนในความลับหรือเปล่านะ แต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วขยายด้วยควีนเหรียญ ควีนเหรียญเนี่ยมักจะเป็นที่หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เขาโหยหาคุณมากกว่านะ High Priestess นี่คือลักษณะถึงความมีเสน่ห์สวยแบบราชินีพระจันทร์นะ เพราะว่าเป็นคนวันจันทร์แล้วก็มีความเรียกว่าเอ่อลุ่มหลงเย้ายวนหรือว่ามีความคิดนึกถึงในก้นบึ้งนะ พยายามจะข่มใจแต่ก็ยังรู้สึกนึกถึงคุณอยู่ตลอดนะ ก็อย่างที่บอกนะ คุณเป็นทั้งโลกทั้งใบและเป็น The Sun ของเขานะ เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรที่จะมาบอกได้เลยนะว่าเขาจะมีอะไรลับลมคมในกับคุณนะเพียงแต่ว่าเขาแอบซ่อนความเหงาความเซ็งไว้นะ เพราะว่าเขาก็ยังคงนึกถึงคุณเสมอนะ ด้วยระยะทางนะแล้วก็ไม่ได้เจอกันบ่อยด้วยนะ ก็ยังเป็นควีนเหรียญนั่งอยู่ในใจนะ มั่นคงอยู่นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีความว้าวุ่นจิตใจ มีความขัดแย้งหรือว่ามีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์การงานเท่านั้นเองนะ ถ้าที่ทำงานให้ระวังการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งนะ เพราะว่ามีห้าไม้เข้ามานั่นเองนะคะ รวมๆก็เป็นประมาณนี้ค่ะ